ทีละคนเลยถูกไหมคะ เออ ประมาณ แปดหมื่น คนน้องเจมส์เยอะไป <laughs> มาแล้วมาใครที่เป็น วี ไอ พี นะคะ สองพัน บาทขึ้นไปนะคะมาเลยเร็วขอรายชื่อด้วยนะคะมาคุณ คุณวัฒนาราชเดิมคุณจริยาคุณจุติมาคุณอุไรวันนะคะมาเลยค่ะคุณวัฒนามาก่อนเลยอยู่ไหนคะ คุณวัฒนาอยู่ไหมคะกลับบ้านไปแล้วเหรอ
กลับบ้านไปแล้วเหรอครับ
อ่ะไม่อยู่คุณจริยาค่ะคุณจริ คุณจริยาค่ะคุณจริยา เกลี้ยงรัตน์ค่ะอยู่ไหมคะ คุณจริยาเกลี้ยงรัตน์ไม่อยู่เสียดายมากเลยอ่ะคุณจริยาเกลี้ยงรัตน์ไม่อยู่ค่ะคนที่สามนะคุณจุติมาจุติมาพรหมชูค่ะ คุณจุติมาพรหมชูคนนี้ใช่ไหมคะ มีของมาให้ด้วย
อันนี้พี่ปาโป่งได้ปะครับเอาไม่ใช่ซื้อมาซื้อมาให้
เดี๋ยว โอ้โห มอบให้น่ารักมาก อ่าคุณจุติมาอ้าว อิจฉามากเลยคุณอุไรวันเตรียมตัวนะคะคุณอุไรวัน คุณอุไรวันค่ะ อ่าคุณอุไรวันค่ะมาเลยค่ะ คุณเอกพงษ์เตรียมตัวนะคะคุณเอกพงษ์ อยู่ไหนคะคุณเอกพงษ์ มาเลยค่ะเตรียมตัวค่ะพี่ คุณเอกพงษ์ค่ะมาเลยค่ะ อ่าอันนี้มาเป็นแบบ Family มาเลย เหลือไม่เยอะค่ะน้องเจไม่เยอะอ่า คุณอรพิน คุณอรพินค่ะ คุณอรพินอยู่ไหนเอ่ย พี่พี่จะถ่ายด้วยไหมคะมาเลยค่ะ คุณอรพินค่ะ คุณอรพินเดี๋ยวติดตามได้ที่แฟนเพจของเรานะคะบาโอจิคลับนะคะคุณอรพินคุณพิมพ์สิริค่ะคุณพิมพ์สิริ มาเลยค่ะ เต็มตัวเลยค่ะ อ่า family อันนี้ซื้อ สี่พัน เลยใช่ไหมคะโอ้โหแฟนพันธุ์แท้บาโอจิแฟนพันธุ์แท้น้องเจมส์ด้วยน่ารักอ่ะโอ้โห คุณอรพินคุณพิมพ์สิริอยู่ไหนคะ คุณณัฐพรเตรียมตัวนะคะ โอเคค่ะ เร็วค่ะพี่พอละค่ะเดี๋ยวรออีกหลายคิวนะคะ คุณอรพินค่ะคุณพิมพ์สิริใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพิมพ์สิริต่อนะคะ คุณพิมพ์สิริค่ะ อ่า หนึ่งสองสาม เรียบร้อย คุณณัฐพรค่ะขึ้นมาเลยนะคะทั้งครอบครัวเลยนะคะทีเดียวนะคะ คุณณัฐพรค่ะ อ่าไม่นานค่ะแล้วคุณณัฐพร คุณ อมรัตน์ค่ะคุณอมรัตน์ โอ้โหพอยขาสุดฤทธิ์เออพอยขาสุดฤทธิ์อนาคตของชาติคุณอันนี้ณัฐพรใช่ไหมคะลูก ณัฐพร